โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับหัวข้อในวันนี้ เราจะมาพูดถึงคำทำนายของสี่หมอดูแห่งยุคที่กระทรวงเวทมนต์การันตีแล้วว่านี่แหละของจริง มารวมไว้ให้ทุกท่านได้รับฟังกัน และชี้ตรงกันว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ คือวิกฤตที่หนักหน่วง เพราะไม่เพียงจะต้องเผชิญภาวะโควิดที่ระบาดหนักแล้ว แต่ก็ยังต้องเตรียมรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วมรวมไปถึงการจลาจลที่เกิดขึ้นตามมาอีก เริ่มจากหมอบีทูตสื่อวิญญาณ ซึ่งคุ้นหูคุ้นตาและคุ้นชื่อนี้อยู่แล้ว เพราะถือว่าเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุ ก่อนหน้านี้ได้เคยมาเล่าตำนานโรคระบาดร้อยปีไปแล้ว ล่าสุดก็ได้เล่าผ่านรายการชื่อดัง ว่าสถานการณ์ตอนนี้ที่ว่าหนักแล้ว แต่ยังไม่หนักเพราะหลังจากวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเป็นต้นไป ทุกอย่างจะเริ่มพีคขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเตือนว่าน้ำท่วมใหญ่กำลังจะมาเยือนประเทศไทย ประมาณเดือนตุลาคม รวมไปถึงเกิดจลาจลอีกด้วย ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมคือวันศาสตร์จีน คือเป็นวันที่เริ่มพีค เพิ่งเริ่มพีค ยังไม่ได้สิ้นสุด คือเพิ่งจะเริ่มพีคตั้งแต่วันนั้น พีคไปเรื่อยๆ จนถึงอีกวันหนึ่งที่ท่านองค์นี้ได้ไปอยู่จริงจัง ก็คือวันที่ แปด เมษายน ปีหน้า ซึ่งเขาว่ากันอย่างนั้นนะ ผมไม่ได้ทำนายนะ คือเอามาเล่าให้ฟัง และในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม อย่างที่รู้กัน คือถ้าใครเป็นคนจีนจะรู้ว่า เป็นเทศกาลของการเปิดประตูนรก เป็นวันที่เริ่มทำบุญให้กับคนตาย วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม คือวันที่เต็มสตรีมเลยล่ะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรแต่ในเมื่อมันพีคขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะสูงขึ้นไปเรื่อยๆ และวันที่ แปด เมษายน ตามตำนานก็จะเริ่มเห็นแสงสว่าง ในหนังสือเขียนไว้ว่าเหมือนจะมีเทวดาองค์ใหม่มาโปรด ซึ่งผมตีความเองว่าน่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนแหละ ซึ่งวันที่ แปด เมษายน จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ที่เราเจอมายังไม่พีค เพราะน่าจะสูงกว่านั้น และในส่วนของเดือนตุลาคมผมจะเตือนจริงๆให้ระวังอุทกภัย มีสิทธิ์น้ำท่วม บอกมาตั้งนานแล้วว่าให้ระวังภัยจากน้ำ และตอนนี้น้ำมันมาแล้วครับ ซึ่งทางภาคเหนือก็ท่วมแล้ว แม่น้ำโขงก็เริ่มเยอะแล้ว และกรุงเทพ ฝนก็เริ่มตกเริ่มท่วมแล้ว คิดดูว่าโรคระบาดมาแล้ว น้ำท่วมก็มาอีก หลังจากนี้ให้ระวังโควิด สอง ระวังอุทกภัย ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป จนถึงเดือนธันวาคม ภาคเหนือเละ ทั้งดินทั้งโคลน เพราะป่าไม่เหลือแล้ว ภายในปีนี้แน่นอน ซึ่งไม่จำเป็นต้องผมบอก ถ้าใครศึกษาหรือติดตามข่าว ก็น่าจะเกิดแน่นอน โรคไม่พอ อุทกภัยก็ตามมา และจลาจลก็ตามมาแน่นอน คนมันไม่ไหวแล้ว มันเป็นเรื่องที่คนไม่มีกิน เป็นเรื่องปากท้อง มันเข้าตาจนแล้ว จะบอกให้สงบอยู่บ้าน คือไม่มีกินก็คือไม่มีกิน เลอะเทอะแน่นอน ส่วนทางด้านของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่หลายคนใน YouTube คงจะคุ้นเคยกับการที่สามารถสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นผ่านรายการ และล่าสุดกับการเห็นอดีตชาติของตุ้ยเพลกราว ซึ่งอาจารย์โอเล่ก็ได้ทำนายดวงเมืองเอาไว้ นอกจากวงการบันเทิง ปลายเดือนกันยายนจะสูญเสียแล้ว แต่หลังจากนี้คนจะตายเป็นใบไม้ร่วง เพราะวิกฤตมันยังไม่จบ เพียงแต่มันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองเตือนเดือนกันยายนอย่าประมาท หลังจากนี้ไปสำหรับวงการบันเทิงประมาณปลายปลายปี เดือนกันยายนจะสูญเสียเรื่องชีวิต ไม่อุบัติเหตุก็เกี่ยวกับโรคภัยที่เราเจออยู่นี่แหละ ตั้งแต่อายุ สี่สิบ อัพขึ้นไป และดวงเมืองของเราหลังจาก สามสิบ กรกฎาคมเป็นต้นไป คนตายใบไม้ร่วง วิกฤตยังไม่จบ เพราะมันเพิ่งเริ่มต้น เริ่มต้นเกี่ยวกับความสูญเสียหลังจากนี้เป็นต้นไป จะบอกว่าสิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน คือสิงหาคมนี่แหละน่ากลัว จะต้องใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท กันยายนคือใบไม้ร่วง ตุลาคมยืนพื้น ซึ่งให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คืออย่าประมาทกับโรคภัยไข้เจ็บ ส่วนทางด้านของอุ๋มอิ๋มคนเห็นผีที่สามารถสื่อสารกับอากงหรือเทพเจ้าเฮ่งเจียหรืออีกนัยยะหนึ่งเธอก็คือร่างทรงของเทพเฮ่งเจียนั่นเองก็ได้บอกว่าตอนนี้เทพที่ช่วยดูแลช่วยเหลือมนุษย์ไม่ไหวแล้วต่อจากนี้ไปมนุษย์จะต้องดูแลตัวเองซึ่งในเดือนกันยายนที่จะมาถึงนี้นอกจากจะต้องตั้งการ์ดสูงสู้โรคแล้วยังจะต้องระวังเรื่องของน้ำท่วมหนักอีกด้วยซึ่งเจ้าตัวได้ทำนายผ่านรายการดังอากงเตือนมาตั้งแต่ต้นปีว่าหลังเดือนหกนี้จะมีเชื้อโรคตัวใหม่เข้ามามันก็จะติดกันหนักมากขึ้นแต่ล่าสุดเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนมาบอกว่าตอนนี้เอาไม่อยู่แล้วนะหมายถึงปกติท่านยังพอช่วยได้แต่ตอนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วนะให้เตือนทุกคนเลยว่าให้ยกการ์ดสูงที่สุดขอให้ปกป้องตัวเองให้มากที่สุดเพราะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาทำงานกันหนักมากแล้วเอาไม่อยู่แล้วสิ่งที่ดีที่สุดเราต้องช่วยตัวเองอย่าใช้ชีวิตประมาทถ้าปล่อยให้ความกลัวครอบงำมันก็จะทำให้เราไม่มีสติและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นคือกลุ่มคนที่จะเสียชีวิตคือคนที่อยู่ที่บ้าน เขาไม่ได้เก็บคนที่นำเชื้อเข้าไป แต่เขาจะเก็บคนที่อยู่ที่บ้านแทน และก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์มีคนตายที่ข้างถนน เราก็ได้เห็นภาพคนนอนข้างถนน แต่ที่เราเห็นคือมีเยอะมากกว่านี้ เห็นเป็นภาพ เชื่อว่าอากงเป็นคนส่งมา ในภาพนิมิตที่เห็น คือถนนไม่มีคน แต่เห็นมีผ้าคลุมสีขาวคลุมอยู่ คือมันเอาไม่อยู่แล้ว และภาพก็ตัดมาเป็นสีน้ำตาลเต็มไปหมดเลย เราก็เห็นข่าวต่างประเทศ มีน้ำท่วม แต่ไม่รู้ว่าด้วยกรณีใดที่จะมาถึงไทย เขาจึงเตือนไว้ว่ายามที่ฝนตก ลมมา ความน่ากลัวของโรคจะทวีคูณ เขาก็ให้เราระวังแบบมากๆ ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงเดือนเก้า น้ำสีน้ำตาลมาได้ทุกทาง และโรคระบาดไปได้ทุกที่ ให้ดูแลตัวเองให้มากที่สุด ปิดท้ายกันที่หมอปลายพรายกระซิบ บอกว่าโรคโควิดที่จะเกิดขึ้นนี้หนักมากในช่วงเดือนกันยายน ถ้าการจัดการไม่ดี รวมไปถึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลง คนไทยก็จะหนักสุดในเดือนพฤศจิกายน และมีนาคมปี หกห้า และทางออกของประเทศไทยจะได้สดใส ก็ต้องประมาณเดือนสิงหาคม หกห้า ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด พร้อมแนะนำให้ทุกคนมีสติและทำบุญสวดมนต์กัน อยากให้ทุกคนมองว่าคำว่าแย่ที่สุดมันขึ้นอยู่กับการจัดการด้วย โรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่มีการจัดการที่ดี มันก็ไม่มีวันดีขึ้น สิ่งที่เห็นตอนนี้ค่อนข้างหนัก แต่ว่ามันจะหนักกว่านี้ ถ้าช่วงประมาณเดือนกันยายน ตุลาคม มันควรจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้น คนไทยจะเจอภาวะที่หนักที่สุด สำหรับโรคโควิด จะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายน อาจจะยืดไปถึงเดือนมีนาคมอีกทีหนึ่ง ซึ่งในเดือนกันยายนที่หมายถึงการเปลี่ยนแปลง คือการเปลี่ยนแปลง การบริหารจัดการ เปลี่ยนคน ตอนนี้สิ่งที่เห็นเป็นสองทาง ทางหนึ่งเขาลง แต่อีกทางหนึ่งเขาไม่ลง ซึ่งทางที่ไม่ลงเห็นเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะเยอะกว่า ถ้าเขาไม่ลง เดือนพฤศจิกายน เป็นช่วงที่เชื้อจะกลับมาอีก เพราะเป็นช่วง import คนเข้าพร้อมกับเชื้อ หลังจากนั้นเดือนพฤศจิกายน ธันวาคม ยาวไปถึงเดือนมีนาคม เครียดเลยคนไทย ถึงแม้จะพยายามใช้ชีวิต แต่ก็คุมไม่ได้แล้ว คุมไม่ทัน แล้วปัญหาคือสงสารคุณหมอมากๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าโควิด เมื่อไหร่ที่โรคนี้มันไปผสมกับพิษสุนัขบ้า มันจะไม่เหมือนชีวิตจริง มันจะเหมือนหนังแหละ นอกจากโรคภัย จะมีน้ำเข้ามาอีก น้ำจะทำให้โลกของเราเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไป เชื้อโรคจะปะทุและภายใน สามถึงห้า ปีจะเกิดภัยพิบัติที่ทำให้ประเทศต้องแบ่งแยกกันโดยไม่ต้องเกิดจากการทะเลาะกันแต่เกิดจากภัยพิบัติหนักเหมือนกันบางครั้งที่ดูก็กลัวเหมือนกันแต่ปลายยังเห็นว่าเรายังมีหวังได้ชัดเจนขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป เห็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการดูแลอย่างรวดเร็วการจัดการเปลี่ยนทัศนคติแบบสุดขั้วจากลบเป็นบวกและการคมนาคมจะพัฒนาอย่างรวดเร็วเราจะกลับมาเป็นผู้นำอีกครั้งหนึ่งขอให้แค่เดือนกันยายนกับเดือนมีนาคมปีหน้ามันเปลี่ยนสุดๆทุกอย่างเราจะมีความหวังแต่สิ่งที่ปลายกลัวที่สุดคือเขายังจะอยู่และเดือนพฤศจิกายนอย่างที่บอกว่าจะมีการนำคนอื่นเข้ามาในประเทศที่มาพร้อมกับเชื้อโรคแต่ถ้าเขาเปลี่ยนกลุ่มหรือเปลี่ยนที่ปรึกษาเปลี่ยนแนวทุกอย่างมันมีทางแก้ ถามว่าจะผ่านไปได้ยังไงคือผ่านได้อยู่แล้วมนุษย์เราเก่งแต่ถ้ามันเกิดหนักสุดๆนอกจากฉีดวัคซีนตามข่าวแล้วอยากให้ทุกคนอดทนอยากให้กลับมาศึกษาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกนิดหนึ่งว่าสิ่งที่ท่านสอนมาถึงเวลาที่เราต้องเอามาใช้ในเรื่องของการอดทนและไม่ประมาทคนที่รอดในช่วงนี้ในโรคที่เป็นวิกฤตกลียุคคือการที่เราจะเพิ่มบุญให้กับตัวเราเองการเพิ่มบุญบางทีอาจฟังดูงมงายแต่มันก็ยังมีความหวังแล้วมันก็สามารถช่วยได้ คนที่โดนผลกระทบหนักๆในช่วงนี้คือคนที่ใช้บุญมาหมดแล้วเป็นผลของเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ แต่คนที่ยังมีชีวิตรอดคือคนที่มีบุญมาคอยอุ้มในช่วงที่ต้องการปาฏิหาริย์อยากให้ทุกคนหันกลับมาดูแลในเรื่องของการเพิ่มบุญของตัวเองเวลาที่กักตัวเราสามารถสวดมนต์ได้ปลายแนะนำเลยสวดบทพาหุงบทชินบัญชรยอดพระกันและบทธรรมจักรทั้งสี่บทนี้สามารถกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองทำให้อะไรที่มันคอยฉุดเราตลอดเวลามันลอยขึ้นมาได้บ้าง